สถาบันการบินพลเรือน ตัวจริงเรื่องวิชาชีพด้านการบิน มาตรฐานระดับโลก เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบรับตรงอิสระ สมัครได้ด้วยตนเองที่สถาบันการบินพลเรือน ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาวิชาเตรียมวิศวกรรมการบิน รากฐานทางวิศวกรรม บูรณาการทักษะ ความรู้ ต่อยอดสู่อุตสาหกรรมการบิน หลักสูตรประกาศนียบัตร ทักษะช่างอากาศยาน สาขาวิชาเทคโนโลยีระบบอากาศยาน เรียนรู้ครอบคลุมทั้งระบบอากาศยาน ทักษะ Mechanical และ Avionics หลักสูตรนายช่างภาคพื้นดิน มี สอง สาขาวิชาให้เลือก หนึ่ง สาขาวิชาช่างเครื่องบิน วิชาเอกเครื่องยนต์ Gas Turbine Aeroplane Mechanic บี วัน สอง สาขาวิชาช่าง Avionics Avionics Mechanic บี ทู ตัวจริงเรื่องช่างบำรุงอากาศยาน หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิทยาการการบิน เรียนรู้ครอบคลุมทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ ฝึกทักษะให้พร้อมทำงานจริง ร่วมกับสถานประกอบการ หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์การบิน เรียนเพียง สามบวกหนึ่ง ปีได้เป็นนักบิน เรียนรู้และฝึกปฏิบัติกับเครื่องมือจริง และครูการบินผู้เชี่ยวชาญ ฝึกทักษะให้พร้อมทำงานจริงหลังจบการศึกษา หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีอากาศยาน มี สอง วิชาเอกให้เลือกเรียน หนึ่ง วิชาเอกซ่อมบำรุงอากาศยาน สอง วิชาเอกผลิตชิ้นส่วนอากาศยาน เน้นเรียนรู้ครบทั้งกระบวนการ เชี่ยวชาญงานผลิตชิ้นส่วนอากาศยาน สถาบันเดียวในไทย ระดับปริญญาโท หลักสูตรการจัดการมหาบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการการบิน เก่งบริหาร เพิ่มโอกาสก้าวหน้าในอาชีพ สร้างเครือข่ายพันธมิตร สถาบันการบินพลเรือน มั่นใจและเชื่อถือได้ในมาตรฐาน เป็นหนึ่งใน เก้า สถาบันการฝึกอบรมด้านการบิน ในระดับสูงสุดของโลก เป็นหนึ่งในสี่ของสถาบันฝึกอบรมในภูมิภาคเอเชีย หนึ่งเดียวในประเทศไทย ในฐานะสมาชิกโครงการ ไอ เค โอ Train Air Plus ระดับ Platinum CATC จุดเริ่มต้นเส้นทางอาชีพในฝัน หลักสูตรทันสมัย เน้นการปฏิบัติจริง ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท CATC ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช